ครับพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้พ่อใหญ่จอดก็มา พาพี่น้องมาเที่ยว ริมฝั่งโขง แก่งคันสูงอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญพี่น้อง มื้อนี้มีงานใหญ่ งานหนึ่งเดียวใน โลกก็ว่าได้พี่น้องเอ้ยพาพี่น้องมาเบิ่งมื้อนี้ เออ ก่อนสิเข้าไปในงานก็พาพี่น้องมา เที่ยว ชมบรรยากาศข้างแม่น้ำโขงก่อน เออ อันนี้แก่งขั้นสูงพี่น้อง เอ่อเป็นหยังคือว่าแก่งขั้นสูงมันมีขั้น หินขั้นหนึ่งอ่าที่ขวางแม่น้ำโขงอยู่พี่น้อง อ่า เดี๋ยวเบิ่งไกลพี่น้องอาจจะเห็น อันนี้คือแก่งขั้นสูงเป็นขั้นสูงเอ่อขวางแม่น้ำโขงอยู่นะพี่น้องเด้อ เป็นขั้นหิน อ่า บ่แม่นเฮ็ดขึ้นโดย โดยมนุษย์เด้พี่น้องเป็น มันเกิดโดยธรรมชาติ นักท่องเที่ยวหรือว่าพี่น้อง มาพักผ่อนหย่อนใจแถวนี้ก็ พากันมาเนาะพี่น้องเนาะเออนี่ก็เป็นแพ เออ ถ้ามันร้อนก็สามารถลงเล่นน้ำได้ พ่อค้าแม่ค้าก็ ก็มาตั้งร้านขายของพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเป็นธุรกิจ เอ่อสร้างรายได้ให้กับ พี่น้องชาวอำเภอชะนุมานของเฮา สาธุ หืม สวัสดีเด้อ หรือสิมาเขานี่บ่ มีอยู่ ตอนนี้ก็มาฮอดเทศบาล ตำบลชานุมานเด้อพี่น้อง อ่า ทางเพิ่นก็กำลังจัดเตรียมรถขบวนแห่ เอ่อยักษ์คุ แม่นฟอร์ดนี่เหรอ หึ แม่น้ำโขงเด้อพี่น้องแม่น้ำโขง อันนี้ก็สิเป็นดอนดอนกลางแม่น้ำโขงพี่น้อง ดอนนี่ตามเบิ่งแล้วก็สิน่าจะเป็นของประเทศไทยนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าโอ้ไกลๆมันก็สิมีหลักแบ่งเขตแดนอยู่ ที่เป็นเสาปูน นี่ก็จะเป็นบริเวณเทศบาล ตำบลชานุมาน ติดกับฝั่งโขงเลยพี่น้อง ต้นตาลก็งาม ต้นตาลสูง เออเป็นทางเทิงก็เป็นแม่น้ำโขงคนฝั่งพี่น้อง พี่น้องฝั่งลาว นี่ก็สิน่าสิแม่นพี่น้องฝั่งลาวนี่ล่ะเพิ่นข้ามมาเออ มาเบิ่ง ขบวนแห่ยักษ์คุคือกันพี่น้องเพิ่นก็ได้เวลา กำลังมาเรือสามลำ ตอนนี้ก็เพียงแต่ว่ารอเวลาสิพี่น้องเออประมาณบ่ายสองโมง ขบวน เอ่อฟ้อนแห่ ยักษ์คุคงสิ เอ่อเริ่มดำเนินการ ได้ยินแต่เขาเจ้าซาเขาเจ้าลือว่า เออ แง่ยักขุเมืองชานุมาน อ่าซึ่ง เป็นงานระดับจังหวัดเด้อพี่น้องอ่า การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็เข้ามาสนับสนุน ถือว่า <coughs>